สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ English with PaNo ครับ Tense คำนี้ได้ยินทีไรหลายคนต้องส่ายหัว แต่เชื่อผมเถอะครับว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจภาพรวมของ tense ทั้งหมดกันครับ Tense คืออะไร Tense ก็คือกาลเวลาในภาษาอังกฤษครับ มันคือวิธีที่เราเปลี่ยนรูปคำกริยา เพื่อบอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต Tense มีกี่ประเภท หลักๆ แล้ว Tense แบ่งตามช่วงเวลาได้ 3 แบบครับ Past คือเรื่องราวในอดีต จบไปแล้ว Present คือเรื่องราวในปัจจุบัน Future คือเรื่องราวในอนาคต แล้วมันใช้ต่างกันยังไง ในแต่ละช่วงเวลา อดีต ปัจจุบัน อนาคต จะมีรูปแบบย่อยๆ อีก 4 แบบ เพื่อบอกรายละเอียดของเหตุการณ์ให้ชัดเจนขึ้นครับ Simple บอกเล่าเรื่องทั่วไป เป็นกิจวัตร เป็นความจริง เช่น I walk ซึ่งแปลว่า ฉันเดิน เป็นเรื่องปกติ Continuous เน้นว่าเหตุการณ์นั้นกำลังเกิดขึ้นณเวลานั้นๆ มีความต่อเนื่อง เช่น I am walking ซึ่งแปลว่า ฉันกำลังเดินอยู่ Perfect เน้นว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นและเสร็จสิ้นแล้ว และมักจะส่งผลมาถึงอีกช่วงเวลาหนึ่ง เช่น I have walked ซึ่งแปลว่าฉันได้เดินไปแล้ว Perfect Continuous เป็นการผสมผสานครับ คือเน้นว่าเหตุการณ์นั้นทำมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตจนถึงจุดหนึ่ง เช่น I have been walking for an hour ซึ่งแปลว่า ฉันเดินมาต่อเนื่องเป็นชั่วโมงแล้ว เมื่อเอารูปแบบทั้ง 4 นี้ไปรวมกับ 3 ช่วงเวลา ก็จะได้เป็น 12 tense ที่เราเรียนกันยังไงล่ะครับ เช่น past simple present continuous future perfect เห็นภาพรวมแล้วใช่ไหมครับ Tense คือการบอกเวลา โดยมี 3 ช่วงเวลาหลัก และ 4 รูปแบบย่อยเพื่อบอกรายละเอียด คราวหน้าเราจะมาเจาะลึกแต่ละ tense กันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ